คุณผู้ชมครับ ณ สนามเซอร์กิตริคาโดทอโม เมืองบาเลนเซีย ประเทศสเปน เสียงคำรามของเครื่องยนต์และเสียงเชียร์ของแฟนๆก้องกังวานไปทั่วอัฒจันทร์ นี่คือบทสรุปสุดท้ายของการแข่งขันสปรินต์เรสในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า และผู้ที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดก็คือ อเล็กซ์ มาร์เกซ นักบิดชาวสเปนจากทีมกริซินีเรซิ่ง ที่โชว์ฟอร์มการขับขี่ระดับเทพ บงการเกมอย่างเลือดเย็น คว้าชัยชนะไปครองได้อย่างสมบูรณ์แบบ ท่ามกลางดราม่าและความกดดันที่อัดแน่นอยู่ในทุกโค้งของสนาม ส่งสัญญาณว่าศึกใหญ่ในวันอาทิตย์นี้จะต้องลุกเป็นไฟอย่างแน่นอน นี่ไม่ใช่แค่การแข่งขันสปรินต์เรสธรรมดา แต่มันคือ สิบสาม รอบสุดท้ายที่จะตัดสินอันดับในศึกชิงแชมป์โลก ความกดดันมหาศาลถาโถมใส่นักบิดทุกคนบนกริดสตาร์ท เพราะทุกคะแนนที่ได้มามีความหมายต่อศักดิ์ศรี และตำแหน่งสุดท้ายของฤดูกาลที่ยาวนานและเข้มข้น ฝันร้ายของพวกคว้าโพ แค่พริบตาเดียวที่สัญญาณไฟดับลง โชคชะตาก็เล่นตลกกับมาโกเบเซคีอย่างโหดร้าย เจ้าของตำแหน่งโพลโพซิชันจากทีม Aprilia Racing กลับต้องพบกับหายนะทางเทคนิค เมื่อระบบ Holeshot Device ที่ช่วงหน้าของรถไม่ยอมปลดล็อก ส่งผลให้เขาเสียอัตราเร่งอย่างรุนแรง และร่วงลงไปกลางฝูงในทันที ในขณะที่อเล็กซ์ มาเกซ ซึ่งออกสตาร์ทจากกริดที่ สอง ทะยานราวกับจรวดแซงขึ้นนำตั้งแต่โค้งแรก นี่คือจังหวะที่โชคชะตาและเทคโนโลยีเข้ามาตัดสินเกม ตั้งแต่ยังไม่พ้นโค้งแรก ท่ามกลางความสับสนวุ่นวายในช่วงต้นเรส ดาวรุ่งฟอร์มร้อนอย่างเปโดร อาคอสตาจากทีม Red Bull เค ที เอ Factory ก็ฉวยโอกาสได้อย่างยอดเยี่ยม เขาพุ่งทะยานจากกริดที่ ห้า ขึ้นมารั้งอันดับ สอง ได้สำเร็จตั้งแต่โค้งที่ สอง แสดงให้เห็นถึงสัญชาตญาณนักฆ่า และความมุ่งมั่นที่จะท้าชิงบัลลังก์ในสนามนี้อย่างไม่เกรงกลัวใคร หลังจากขึ้นนำได้สำเร็จ อเล็กซ์ มาเกส ก็แสดงให้เห็นถึงคลาสการขับขี่ที่เหนือชั้น เขาสามารถป้องกันการไล่ล่าอย่างหนักหน่วงของอาคอสตาในช่วงแรกได้อย่างอยู่หมัด ก่อนจะควบคุมจังหวะของเรสไว้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ นำม้วนเดียวจบตลอดการแข่งขัน ทั้ง สิบสาม รอบ คว้าชัยชนะไปอย่างสวยงามและเด็ดขาด และเมื่อฝุ่นควันในสนามจางลง เรื่องราวที่แท้จริงไม่ได้อยู่แค่บนโพเดียม แต่อยู่ในใจของนักบิดแต่ละคนที่ต้องต่อสู้กับทั้งคู่แข่ง และขีดจำกัดของตัวเอง นอกเหนือจากผลการแข่งขัน คือเรื่องราวส่วนตัวของนักบิดแต่ละคนที่เต็มไปด้วยชัยชนะ ความมุ่งมั่น และความยืดหยุ่นทางจิตใจ เราจะมาเจาะลึกถึงความรู้สึกของ สาม นักบิดที่เร็วที่สุดในสนามนี้กันครับสำหรับอเล็กซ์ มาเกส นี่คือชัยชนะในสปรินต์เรสครั้งที่ สาม ของฤดูกาล และเป็นการคว้าชัย สอง สนามติดต่อกัน ตอกย้ำฟอร์มการขับขี่ที่ยอดเยี่ยม ที่ส่งให้เขาคว้าตำแหน่งรองแชมป์โลกในปีนี้ไปครอง เขาเผยความรู้สึกว่า มันออกมาดีกว่าที่คาดไว้ เราสามารถรวบรวมทุกอย่างเข้าด้วยกัน จนกลายเป็นการแข่งขันที่เกือบจะสมบูรณ์แบบ นี่คือคำพูดที่สะท้อนถึงความมั่นใจของนักบิดที่กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาเลยครับ เปโดร อาคอสตา ยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างคงเส้นคงวาและน่าประทับใจ การจบอันดับ สอง ในครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงการผสมผสานที่ลงตัว ระหว่างความดุดันและการวางแผนที่สุขุม ผมมีสมาธิอย่างมากกับการออกสตาร์ท การนำรถกลับเข้าพิทอย่างปลอดภัยหลังจบเรส ย่อมดีกว่าการเสี่ยงโดยไม่จำเป็น นี่คือวุฒิภาวะที่น่าทึ่งของนักบิดดาวรุ่งเปโดร อโคสตาแสดงให้เห็นว่าเขารู้ดีว่าเมื่อไหร่ควรจะเสี่ยง และเมื่อไหร่ที่การรักษาคะแนนเพื่อทีมคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ฟาบิโอ ดิจินอานันโตนิโอ ต้องออกแรงอย่างหนักเพื่อคว้าอันดับที่ สาม มาครองทำให้ความรู้สึกของเขาปนกันไประหว่างความยินดีและความเสียดาย ความรู้สึกของผมมันค่อนข้างหวานอมขื่นเพราะการออกสตาร์ทที่ไม่ค่อยดีนัก แต่ผมก็สนุกไปกับการต่อสู้เพื่อชิงตำแหน่งนี้กลับมา คำพูดของเขาแสดงให้เห็นถึงจิตใจนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้แม้จะต้องเจอกับอุปสรรคตั้งแต่ต้นเรสก็ตาม เรื่องราวของผู้ชนะทั้ง สาม คนเป็นเพียงส่วนหนึ่งของภาพใหญ่ที่น่าทึ่ง เพราะผลการแข่งขันในวันนี้ได้ส่งแรงสั่นสะเทือนไปทั่วตารางแชมป์โลกและสร้างประวัติศาสตร์บทใหม่ ผลการแข่งขันสปรินต์เรสเพียง สิบสาม รอบนี้ ได้ส่งแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ไปยังตารางคะแนนสะสมชิงแชมป์โลก MotoGP สองพันยี่สิบห้า และสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการ เริ่มต้นด้วยความผิดหวังอย่างสุดขีด และจบลงด้วยการเฉลิมฉลองครั้งประวัติศาสตร์ นี่คือเรื่องราวของมาโกเบซคีในวันนี้ เขากล่าวอย่างหัวเสียว่า โช้คหน้าไม่ปลดล็อกทำให้ผมเสียตำแหน่งไปทันที ความฝันที่จะคว้าชัยจากโพลโพซิชันพังทลายลงในพริบตา แต่ท่ามกลางความผิดหวังนั้น การที่เขายังกัดฟันสู้จนจบอันดับที่ ห้า กลับกลายเป็นแต้มที่ล้ำค่าที่สุด เพราะมันเพียงพอที่จะการันตีอันดับที่ สาม ในตารางคะแนนสะสมชิงแชมป์โลก ซึ่งถือเป็นความสำเร็จครั้งประวัติศาสตร์ของทีมอาพิเลีย ที่สามารถส่งนักบิดจบฤดูกาลใน สาม อันดับแรกได้เป็นครั้งแรก คุณคิดว่าการที่เบเซคีคว้าอันดับที่ สาม ของโลกมาได้ แม้จะมีปัญหาในเรสล่าสุดนี้ แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของเขาและทีมอาพิเลียมากแค่ไหนครับ ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ได้จารึกประวัติศาสตร์บทใหม่ เมื่ออเล็กซ์ มาเกสคว้าตำแหน่งรองแชมป์โลกได้สำเร็จ ทำให้เขาและพี่ชายมาร์ค มาเกส แชมป์โลกคนล่าสุด กลายเป็นคู่พี่น้องคู่แรกในประวัติศาสตร์ ที่สามารถจบฤดูกาลในอันดับ หนึ่ง และ สอง ในรุ่นพรีเมียร์คลาสได้สำเร็จ นับเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของตระกูลมาเกสอย่างแท้จริง แม้บทสรุปของสปรินต์เรสจะจบลงแล้ว แต่สมรภูมิสุดท้ายที่แท้จริงกำลังจะเริ่มต้นขึ้น สปรินต์เรสได้จุดไฟให้การแข่งขันสนามสุดท้ายของฤดูกาลร้อนระอุขึ้นไปอีกขั้น แต่การแข่งขันรอบ main race ในวันอาทิตย์นี้ คือบทพิสูจน์ที่แท้จริง และยังคงมีคำถามอีกมากมายที่รอคำตอบในสนาม คำถามใหญ่ที่แฟน ๆ ทั่วโลกอยากรู้ก็คือ จากฟอร์มที่ร้อนแรงขนาดนี้ อเล็กซ์ มาร์เกซ จะสามารถสร้างประวัติศาสตร์คว้าชัยชนะแบบดับเบิลปิดท้ายฤดูกาลในวันอาทิตย์นี้ได้หรือไม่ หรือนี่จะเป็นเวทีให้ดาวรุ่งอย่างเปโดร อคอสตา กลับมาทวงแคนลักคว้าชัยชนะไปครอง แล้วอย่างมาโกเบซคีที่แม้จะผิดหวังในวันนี้ จะสามารถปลดปล่อยความเร็วที่แท้จริง จากตำแหน่งโพลโพซิชันมาทวงความยิ่งใหญ่ในเรซเต็มได้หรือไม่ แล้วคุณล่ะ คิดว่าใครคือตัวเต็งที่จะคว้าชัยในสนามสุดท้ายของฤดูกาลนี้ มาร่วมลุ้นและเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ในศึกกรังปรีออฟบาเลนเซีย รอบชิงชนะเลิศ ในวันอาทิตย์ที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา ยี่สิบ นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย สปรินต์เรสเป็นเพียงแค่ออเดิร์ฟแต่จานหลักที่ทุกคนรอคอยกำลังจะมาถึง